ห้าร้อยชาติ พยัคฆชาดก ชาดกว่าด้วยเรื่องของมิตร เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่กรุงสาวัตถี พระอัครสาวกสารีบุตรและพระโมคคัลลานะได้จาริกไปในชนบทพร้อมกับภิกษุประมาณห้าร้อยรูป เมื่อวันใกล้เข้าพรรษา พระอัครสาวกประสงค์จะอยู่อย่างวิเวก จึงส่งภิกษุเหล่านั้นกลับไป แล้วภิกษุทั้งสองก็ถือบาตรและจีวรจาริกต่อถึงเมืองโกกาลิกะ ครั้นถึงวิหารที่มีพระโกกาลิกประจำอยู่ จึงเข้าไปขอจำพรรษาอยู่
เชิญตามสบายเถอะขอรับ อันวิหารเนี่ยก็มีแต่กระผมประจำอยู่
โกกาลิกภิกษุนี้เป็นบุตรของโกกาลิกเศรษฐีในนครโกกาลิกะ รัฐโกกาลิกะ เมื่อบวชในสำนักของพระเทวทัตแล้วก็อยู่ประจำในวิหารที่บิดาสร้างไว้
เราทั้งสองขอจำพรรษาที่วิหารแห่งนี้ด้วยนะท่าน
ด้วยความยินดีขอรับ
เราจะอยู่ที่นี่สามเดือน ท่านอย่าบอกเรื่องของเราแก่ใครๆเลย เราทั้งสองอยากนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอย่างสงบ
ไม่บอกใครแน่นอน ท่านทั้งสองอย่าได้ห่วงเรื่องนี้ ปฏิบัติธรรมด้วยความสบายใจเถอะขอรับ
โกกาลิกภิกษุเมื่อบวชแล้วก็ยังไม่ตัดกิเลส ทั้งที่รับปากกับพระอัครสาวกทั้งสองแล้ว แต่ก็ไม่ปฏิบัติตาม เอาเรื่องที่ภิกษุทั้งสองมาจำพรรษาอยู่ที่วิหาร ไปบอกแก่ชาวบ้าน เพื่อหวังจะได้ของถวาย
นี่พวกท่านไม่รู้กันดอกหรือว่า ท่านพระอัครสาวกทั้งสองมาอยู่ในที่นี้ ใครๆจะไม่นิมนต์ท่านด้วยปัจจัยบ้างหรือ
ข้าแต่พระเถระอยู่ไหนเล่า เหตุไรท่านจึงไม่บอกพวกเรา
จะต้องบอกทำไม พวกท่านน่ะไม่เห็นพระเถระสองรูปนั่งอยู่เหนือเถระอาสน์ดอกหรือ นั่นแหละพระอัครสาวก
ชาวพระนครเหล่านั้นเมื่อทราบข่าวก็รีบเร่งประชุมรวบรวมเนยใสน้ำผึ้งเป็นต้น และผ้าทำจีวรทั้งหลายมาถวายแด่พระอัครสาวกทั้งสอง
<laughs> ท่านพระอัครสาวกมีความมักน้อยคงไม่ยินดีในลาภที่เกิดขึ้นฉะนั้นของที่ชาวบ้านถวายก็ตกแก่เราผู้เป็นภิกษุประจำวัดสินะ <laughs>
พระโกกาลิกหวังได้ของถวายจากชาวบ้านเนื่องจากคิดว่าเมื่อพระอัครสาวกทั้งสองไม่ต้องการของทั้งหมดก็จะตกเป็นของตนเอง แต่เรื่องราวกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเมื่อพระอัครสาวกทั้งสองเห็นว่าของต่างๆเหล่านี้ไม่ควรเป็นของตนและไม่ควรเป็นของพระโกกาลิก จึงให้ชาวบ้านเอาของกลับไปสร้างความไม่พอใจแก่พระโกกาลิกเป็นอย่างมาก
อะไรเล่าท่านพระอัครสาวกเมื่อท่านไม่รับก็น่าจะให้แก่เราและท่านก็หลีกไปเสีย
พระอัครสาวกทั้งสองเมื่อเห็นว่าพระโกกาลิกประพฤติไม่เหมาะสมจึงไม่ปรารถนาจะอยู่ร่วมดังนั้นจึงลาออกมาจาริกต่อ ความประพฤติที่ไม่เหมาะสมของพระโกกาลิกได้เป็นหัวข้อพูดคุยของภิกษุทั้งหลายเมื่อองค์พระศาสดาได้ทราบเรื่องจึงตรัสว่า ภิกษุโกกาลิกไม่ใช่เพียงแต่ไม่อาจอยู่ร่วมกับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะได้แต่ตอนนี้เท่านั้นเมื่ออดีตก็อยู่ร่วมกันไม่ได้เช่นกัน แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่าพยัคฆชาดกดังนี้ณป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีราชสีห์กับเสือเป็นเจ้าป่าอยู่สัตว์ทั้งสองมีนิสัยดุร้ายกินสัตว์ด้วยกันเป็นอาหารด้วยเหตุนี้จึงทำให้ป่าแห่งนี้ไม่มีผู้คนกล้าเข้ามาเลย
เจ้าราชสีห์ป่าเรานี่สงบดีนะ ร่มรื่นจริงๆ
จะไม่ให้สงบได้ยังไงล่ะท่าน ท่านดุร้ายขนาดเนี้ย ใครจะกล้ามาวุ่นวาย เมื่อวานข้าเห็นท่านฉีกกินเนื้อกวางแล้ว เสียวสันหลังจริงๆ
อ่าท่านก็เหมือนกันแหละ ดุน้อยกว่าข้าซะที่ไหน ดูสิ กระดูกหมูป่าเกลื่อนกลาดไปหมด ฝีมือท่านใช่ไหมล่ะ
ความดุร้ายของราชสีห์และเสือสร้างความไม่พอใจแก่รุกขเทวดาองค์หนึ่งที่สถิตอยู่ณต้นไม้ในป่าแห่งนั้นเป็นอย่างมาก
ท่านรุกขเทวดา ท่านดูสิ เจ้าราชสีห์กับเสือทั้งสองตัวเนี่ย มันดุร้ายเหลือเกิน ดูสิ ชาวบ้านหวาดกลัวกันหมด
มันก็เป็นธรรมดาของราชสีห์กับเสืออยู่แล้วนี่ท่าน ที่จะดุร้ายอย่างนี้นะ
อย่างไรก็ตามเถอะ เราก็ไม่พอใจอยู่ดีนั่นแหละ
อุ้ยน่ากลัวจัง เสียงสัตว์ร้องโหยหวนอีกแล้วอ่ะ ต้องโดนราชสีห์กับเสือกัดอีกแน่ๆเลย
มันดุร้ายจริงๆเลยนะ วันนั้นน่ะข้าเดินไปที่ท้ายหมู่บ้าน ได้กลิ่นซากสัตว์เหม็นเน่าเปื่อยไปหมดเลย แค่คิดยังจะอ้วกเลย
อืม อร่อยจังเลย เนื้อกวางเนี่ย แต่กระดูกเยอะไปหน่อยนะเนี่ย
สัตว์ทั้งสองตัวเมื่อล่าเหยื่อได้แล้วก็จะฉีกกินเนื้อปล่อยให้เหลือแต่ซากกระดูกทิ้งไว้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วป่า
ดูสิ กินแล้วก็ทิ้งไว้เกลื่อนกลาด เหม็นจริงๆเลย เฮ้ย เบื่อเจ้าสัตว์สองตัวนี่เหลือเกิน
วันหนึ่งรุกขเทวดาองค์นั้นได้แวะไปปรึกษากับรุกขเทวดาอีกองค์เรื่องสัตว์ทั้งสองตัว
ท่านรุกขเทวดา ราชสีห์กับเสือทั้งสองตัวเนี่ยทำป่าสกปรกอีกแล้ว เราไม่ชอบเลย เหม็นไปหมด
ท่านก็ทนทนเอาหน่อยเถิด กลิ่นเหม็นสักพักมันก็หายไป ซากสัตว์ที่เกลื่อนกลาด พอย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้นะท่าน
เราทนเหม็นอย่างนี้ไม่ได้หรอก เราจะไล่เจ้าสัตว์ทั้งสองตัวเนี่ยออกไปอยู่ที่อื่นเสีย
รุกขเทวดาองค์นั้นพยายามคิดแผนที่จะไล่สัตว์ทั้งสองออกจากป่าที่ตนอาศัยอยู่โดยไม่ฟังคำทัดทานจากรุกขเทวดาอีกองค์หนึ่ง
เอ๊ะจะไล่สัตว์ทั้งสองตัวนี้ออกไปยังไงดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว <laughs> รับรองว่าแผนเนี่ยต้องใช้ได้ผลแน่ๆ คราวนี้แหละเราจะได้อยู่ในป่าเนี่ยอย่างสงบสุขสักที ท่าน เราคิดแผนการที่จะไล่สัตว์ทั้งสองตัวเนี่ยออกจากป่าได้แล้วนะ
อย่าเลยนะท่าน หากท่านไล่สัตว์ทั้งสองนี้ออกไปจากป่าแล้ว เดี๋ยวป่าของเราก็จะถูกทำลาย เพราะถ้าไม่มีราชสีห์กับเสืออยู่ ใครๆก็จะเข้ามาทำลายป่าได้นะท่าน
แต่เราทนไม่ไหว เราไม่ทนให้กลิ่นเหม็นอยู่ในป่านี้อีกแล้ว
เฮ้อ มื้อเนี้ยอร่อยกว่ามื้ออื่นเลยนะท่านว่ามะ
นั่นน่ะสิ เนื้อสัตว์ตัวนี้มันหวานจริงๆ แต่ว่าพักเนี้ยท่านเจริญอาหารเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ดูอ้วนท้วนขึ้นมากเลยนะ
<laughs> ท่านก็เหมือนกันล่ะ <laughs>
<laughs> หัวเราะอย่างมีความสุขกันเข้าไป รีบกินซะ มื้อเนี่ยจะเป็นมื้อสุดท้ายของพวกเจ้าในป่านี้แล้ว
รุกขเทวดาแปลงร่างเป็นยักษ์เพื่อขับไล่ราชสีห์กับเสือให้ออกไปจากป่าตามแผนที่ได้วางไว้
คราวนี้แหละ เจ้าราชสีห์เจ้าเสือเอ้ย ได้วิ่งหนีเตลิดออกไปจากป่าแน่ๆ <laughs>
นี่เจ้าสัตว์น้อยทั้งสอง เจ้าจงออกไปจากป่านี้ได้แล้ว เจ้าทั้งสองทำให้ป่าสกปรก สัตว์อย่างพวกเจ้าไม่สมควรอยู่ในป่าแห่งนี้
ใคร ใครกล้าเรียกเราว่าเจ้าสัตว์น้อย เจ้าได้ยินไหมเจ้าราชสีห์
นั่นน่ะสิ อย่างเนี้ยมันต้องไล่ให้กระเจิดกันหน่อยละ น้อย มาบังอาจไล่เราได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ยักษ์ เจ้าราชสีห์ ยักษ์ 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 ยักษ์
ยักษ์จริงๆด้วยเจ้าจมูนิ่งอยู่ทำไมล่ะเปิดดีกว่า
<laughs> เป็นยังไงล่ะ นึกว่าจะแน่จริงหนีตูดเปิดไปแล้ว <laughs>
เฮ้อ เราเตือนท่านแล้วนะ คอยดูเถอะ ปัญหามันจะไม่เท่านี้หรอกท่านลุกขเทวดาเอ๋ย
เห็นไหมล่ะท่าน พอเจ้าราชสีห์กับเจ้าเสือออกไปแล้วเนี่ย ป่าของเราก็ดูสงบร่มเย็นขึ้นเยอะเลยนะ ดูสิ สัตว์น้อยใหญ่ดูมีความสุขขึ้นตั้งเยอะ
มันจะไม่สงบจริงอย่างที่ท่านว่านะสิ เมื่อสัตว์ทั้งสองนั้นไม่อยู่แล้ว คราวเนี้ยชาวบ้านก็คงเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าแห่งนี้แน่ๆ
ท่านอย่ากลัวไปเลยนะ ต้นไม้ในป่าเนี่ยมีเยอะแยะ ชาวบ้านจะตัดไปต้นสองต้น มันคงไม่หมดป่าง่ายๆหรอก <laughs>
เฮ้ยพวกเรา เดินมาในป่าก็ลึกกันแล้วอ่ะทำไมไม่เห็นรอยเท้าของราชสีห์กับเสือเลย
ไม่มีรอยเท้าพวกมัน แสดงว่าพวกมันต้องไม่ได้อยู่ในป่านี้แล้วแน่ๆเลย
งั้นก็ทางสะดวกนะสิ <laughs> มีทางทำมาหากินใหม่แล้วละสิพวกเรา <laughs> เอาเร็วพวกเราเร่งมือกันหน่อยช่วยกันตัดช่วยกันถางให้เสร็จ
ดีจังเลยนะ เจ้าสัตว์สองตัวเนี่ยไม่อยู่แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรกันอีกนะพวกเรา
เป็นยังไงล่ะท่าน เห็นหรือยัง เป็นอย่างที่เราบอกท่านตั้งแต่แรกเห็นไหม
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่าชาวบ้านเขาจะเข้ามาตัดต้นไม้กันเยอะแยะขนาดเนี้ยไอ้เราก็คิดว่าแค่ตัดต้นสองต้น
อีกหน่อยต้นที่ท่านสถิตอยู่ก็คงโดนตัดเหมือนกันล่ะ
เฮ้ยจะทำยังไงดีล่ะท่านถ้าต้นไม้ที่เราสถิตอยู่เนี่ยโดนตัดแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะไม่น่าเลยไม่น่าไล่เจ้าราชสีห์กับเจ้าเสือออกไปเลยท่านช่วยเราคิดหน่อยเถอะว่าต้องทำยังไง
ก็มีอยู่ทางเดียวแหละท่าน ท่านน่ะต้องไปชวนเสือกับราชสีห์ให้มาอยู่ในป่านี้เหมือนแต่ก่อน แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าสัตว์ทั้งสองตัวเนี่ยจะอยู่อีกหรือเปล่า ก็ท่านน่ะแกล้งเขาไว้ซะหนักเหมือนกันนะเนี่ย
รุกขเทวดาทนความเดือดร้อนที่ได้รับจากชาวบ้านไม่ไหวจึงไปอ้อนวอนราชสีห์และเสือให้กลับมาอยู่ที่ป่าดังเดิม
เจ้าทั้งสองน่ะกลับไปอยู่ที่ป่าเหมือนเดิมเถอะเพราะป่าแห่งนั้นขาดเจ้าทั้งสองไปอะไรอะไรก็ไม่เหมือนเดิมมันแย่ไปหมด
ไม่หรอก ใครล่ะจะกล้าไปอยู่ ในป่านั้นน่ะมียักษ์ด้วยนะ
ใช่ เราจะไม่ไปอยู่ที่ป่าแห่งนั้นอีกแล้ว ไม่ปลอดภัยต่อชีวิตเลย เจ้ายักษ์ตัวเนี้ยจะจับเรากินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
พวกเจ้าอย่ากลัวไปเลยป่านั้นน่ะไม่มียักษ์เย็กที่ไหนหรอกที่พวกเจ้าเห็นวันนั้นน่ะเป็นเราเองแหละ
อ้าว แล้วท่านจะแปลงกายเป็นยักษ์มาไล่พวกเราทำไมล่ะ
ก็ตอนนั้นน่ะเราไม่อยากให้ป่าสกปรกไปด้วยซากศพของพวกสัตว์ป่านะสิและเราน่ะก็ทนกลิ่นเหม็นของซากศพที่ท่านกินเหลือไว้เกลื่อนกลาดไม่ไหวด้วย
ถ้าอย่างนั้นน่ะท่านจะมาชวนพวกเราไปอยู่ในป่านั้นอีกทำไม หากเราทั้งสองไปอยู่ ท่านก็จะได้กลิ่นเหม็นของซากศพพวกนั้นอีก แล้วท่านจะทนไหวเหรอ
ไม่หรอกเหม็นนิดเหม็นหน่อยเราทนได้เจ้าทั้งสองน่ะกลับไปอยู่ในป่านั่นน่ะเหมือนเดิมเถอะนะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะชาวบ้านเขาก็คงจะเข้ามาตัดไม้ในป่าจนหมดป่านั่นน่ะก็ต้องกลายเป็นเรือกสวนไร่นาไปหมดแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนต้นไม้ที่เราสถิตอยู่ก็คงจะโดนตัดไปด้วย
นั่นเป็นปัญหาที่ท่านต้องแก้เองแล้วล่ะ พวกเราคงช่วยอะไรท่านไม่ได้
ใช่ เราทั้งสองไม่อยากกลับไปอยู่ที่ป่านั้นอีกแล้ว ในป่าที่เราอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้ที่นั่นเลย เราอยู่ที่นี่ก็สุขสบายดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องย้ายไปไหน ท่านน่ะไปจัดการกับปัญหาของท่านเองเถอะ
แม้รุกขเทวดาจะอ้อนวอนเท่าไหร่ ราชสีห์กับเสือก็ไม่สนใจที่จะกลับไปอยู่ในป่าอย่างเดิม รุกขเทวดากลับเข้าป่าไปอย่างผิดหวัง ไม่นานป่านั้นก็กลายเป็นที่ทำมาหากินของชาวบ้านไป ไม่มีสภาพเหมือนป่าอย่างเดิมอีกต่อไปแล้ว รุกขเทวดาผู้ไม่ฉลาดในการนั้นกำเนิดเป็นพระโกกาลิกะ ส่วนรุกขเทวดาผู้ฉลาดในการนั้นเสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า